ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Auto Review ช่องที่เราจะพาคุณเจาะลึกเข้าสู่โลกของรถระดับตำนานและเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ในวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปพบกับรถออฟโรดไอคอนที่ยังคงดึงดูดทุกสายตาไม่ว่ามันจะวิ่งผ่านที่ไหน Mitsubishi Jeep J Series J4 เกิดมาจากสายเลือดรถทหารสุดแกร่ง และถูกปรับแต่งให้เหมาะกับการผจญภัยของพลเรือน มันไม่ใช่แค่รถ 4x4 ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความทนทานและดีไซน์เหนือกาลเวลามาดูกันว่าทำไม J4 ถึงเป็นรถที่น่าจดจำ ก่อนอื่นเรามาดูภายนอกกันก่อนแค่แรกเห็น Mitsubishi Jeep J4 ก็เผยโฉมตัวตนแบบ Jeep คลาสสิกตัวถังทรงเหลี่ยมแผ่นตัวถังเรียบเส้นสายชัดเจนและตั้งใจสร้างมาเพื่อใช้งานจริง กระจังหน้าแนวตั้งพร้อมซี่ขวางและไฟหน้าทรงกลมสองข้างที่เป็นเอกลักษณ์ บัมเปอร์เหล็กพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ระยะความสูงจากพื้นเยอะและช่วงล่างสั้นเพื่อการลุยออฟโรดเต็มที่ บานพับประตูแบบเปิดโชว์หลังคาผ้าใบถอดได้และประตูครึ่งบานเป็นออปชันที่ให้ความรู้สึกสไตล์ทหาร มันไม่พยายามจะหรูหราหรือแหวกแนวแอโรไดนามิก แต่กลับดูดีเพราะความเรียบง่าย ล้อเหล็กขอบหนาพร้อมยางออฟโรดดอกลึกทำให้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมจะฝ่าหิน ลุยโคลนหรือวิ่งบนผืนทรายได้สบาย ใต้ฝากระโปรง J4 มากับสมรรถนะที่เน้นความทนทานและมั่นคงมากกว่าความเร็วสูง ขึ้นอยู่กับรุ่นและปีผลิตคุณจะพบทั้งเครื่องยนต์เบนซินที่แข็งแกร่งหรือดีเซลที่มีกำลังแรงบิดสูง การส่งกำลังมาอย่างนุ่มนวลเหมาะกับการไต่พื้นที่ขรุขระหรือบรรทุกของไปยังพื้นที่ห่างไกล เกียร์ธรรมดา 4 จังหวะให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ดิบและเชื่อมต่อกับกลไกโดยตรง แต่จุดเด่นจริงๆ คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมเกียร์สโลว์ที่สามารถพาคุณขึ้นเขาชัน ฝ่าดินโคลนหรือทางวิบากได้อย่างมั่นใจโครงแชสซีแบบคานเหล็กและระบบช่วงล่างแหนบช่วยให้มันรับมือกับสภาพทางโหดๆได้ไม่ต่างจากบรรพบุรุษในกองทัพ เรื่องความปลอดภัยแม้จะเรียบง่ายเมื่อเทียบกับรถสมัยใหม่ แต่ในยุคนั้น J4 ถูกสร้างมาเพื่อความทนทานและการควบคุมที่แม่นยำ ตัวถังเหล็กหนาให้ความแข็งแรงและทนต่อแรงกระแทก โครงสร้างแชสซีถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงสั่นสะเทือนหนักๆ ตำแหน่งนั่งสูงทำให้มองเห็นเส้นทางได้ชัดเจน ปุ่มและคันโยกต่างๆออกแบบให้ใช้งานง่าย แม้จะไม่มีถุงลมหรือระบบช่วยควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ แต่สิ่งที่ได้คือความเชื่อถือได้ทางกลไกแบบแท้ๆที่คนขับสายออฟโรดชื่นชอบ ต่อไปคือจุดเด่นที่ทำให้ Mitsubishi Jeep J4 ยังคงมีเสน่ห์แม้ผ่านมาหลายสิบปี 1 คือสายเลือดตำนาน J4 เป็นเวอร์ชั่นที่สร้างในญี่ปุ่นภายใต้ลิขสิทธิ์จาก Jeep Willys ต้นฉบับทำให้ได้ DNA ของหนึ่งในแพลตฟอร์มออฟโรดที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลก 2 คือความทนทาน เจ้าของหลายคนบอกว่ามันแทบพังยาก ใช้งานหนักได้ยาวนานโดยไม่งอแง 3 คือความง่ายในการซ่อมบำรุง กลไกไม่ซับซ้อนหาอะไหล่ได้ง่ายในกลุ่มนักสะสม 4 คือความหลากหลาย จะใช้เป็นรถทำงานในฟาร์มรถลุยภูเขาหรือรถสะสมก็เหมาะทั้งนั้น และสุดท้ายคือเสน่ห์เฉพาะตัว ไม่ว่าคุณจะจอดที่ไหนมันก็จะมีคนเข้ามาชมและถามถึงมันเสมอ ในเรื่องราคา Mitsubishi Jeep J4 ในปัจจุบันขึ้นอยู่กับสภาพความเดิมและความมหายากรุ่นที่บูรณะสมบูรณ์อาจมีราคาสูงในหมู่นักสะสม ส่วนรุ่นที่ยังดิบๆใช้งานได้จริงจะมีราคาจับต้องได้มากกว่า ในหลายตลาดคุณอาจหารถสภาพดีได้ในช่วงราว 8,000 ถึง 20,000 ดอลลาร์ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีประวัติพิเศษหรือบูรณะเต็มที่ ราคาก็อาจพุ่งสูงกว่านี้สำหรับสมรรถนะเสน่ห์ทางประวัติศาสตร์และความแข็งแกร่งราคาแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าและอาจเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต แล้วคำตัดสินสุดท้ายคืออะไร Mitsubishi Jeep J Series J4 ไม่ได้เน้นความหรูหราฟังก์ชันไฮเทคหรือการขับที่นุ่มนวลแต่มันมอบความสุขในการขับขี่แบบดิบๆและพลังที่จะพาคุณไปได้ทุกที่มันเหมาะกับคนที่ให้คุณค่ากับความจริงแท้มากกว่าแฟชั่น ความแข็งแกร่งมากกว่าความนุ่มนวล และดีไซน์เหนือกาลเวลามากกว่าสไตล์ที่มาแล้วก็ไป ไม่ว่าคุณจะสะสมมันเป็นชิ้นประวัติศาสตร์ ซ่อมมันเป็นโปรเจกต์ในฝันหรือขับมันเพื่อผจญภัยในวันหยุด J4 จะมอบสิ่งที่ SUV สมัยใหม่ให้ไม่ได้ ความเชื่อมโยงแบบตรงๆระหว่างคนขับเครื่องยนต์และเส้นทาง นี่คือการรีวิวแบบเต็มของ Mitsubishi Jeep J Series J4 ตำนานที่พิสูจน์ว่าไม่จำเป็นต้องใหม่ก็ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และหลงรักเรื่องราวของรถหายากและแกร่งแบบนี้ กดไลค์กดติดตาม Thailand Auto Review และแชร์ให้เพื่อนนักลุยของคุณด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จงขับไปสำรวจไปและอย่าหยุดตามหาถนนที่คนไม่ค่อยไป